โอเคครับสวัสดีครับกับผมอะไรวะเจนด้านะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dungeon West อะไรวะ Wester อะไรนั่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเควันนี้เราก็คือจะมาลองดูเฉยๆเพราะมันเป็นเกม <coughs> ซึ่งคนอื่นเขาบอกว่าเล่นแล้วมันก็กวนตีนดีมันเป็นคล้ายๆเกี่ยวกับซูโม่เป็นการซูโม่ผสมมวยแล้วก็ผสมซูโม่ตัวอ่อนหมัดเมาส์ของ อันนั้นนะครับ ซึ่งตัวที่เราจะได้รับก็คือจะเป็นตัวฝ่ายแดงนะครับใครล้มก่อนคนนั้นก็คือแพ้นะครับหรือไม่ก็ใครจะมีการต่อยแล้วหมัดเลือดลดประมาณนี้นะครับ ซึ่ง <laughs> ก็ทำไปดูดิ ดูมันเหมือนมันเต้นระบำกันมากกว่ามันต่อยกันนะเพราะมันบังคับยาก เดี๋ยวจะลวงละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กวนตีนดิ วิ่งเข้าไปชกหน้าโอ้ยแม่งอัปเปอร์คัตเอ้ย ใหม่แป๊บ ปุ๊บ อีมึงเอามาใหม่มาใหม่ อ้าว เฮ้ยมันจะง่ายไปปะ เฮ้ยมาใหม่มันสู้ๆกันแบบดูเดือดหน่อยมา ต่อยท้องอัปเปอร์คัตเอ้ยอย่าพึ่ง ทำไมไม่ชอบนอนทับกันวะเฮ้ยตีโอ้ยซบขอซบไหล่หน่อยโอ้ยอ้าวโดนอะไรตายวะ อ๋อเท้าลื่นไปต้องลงบันไดตาย เฮ้ยมาใหม่ กระโดดได้ด้วย ต่อยท้องต่อยท้องอุ๊บมอง มึงออกไปผลักมึงออกข้ามรั้วไปเลยมึงจะไปเล่นฟีนิกซ์ไปเอ้ยเอ้ยอ้าว ไม่เป็นไร มากูอยู่กับที่นี่แหละนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ย ลงไปอ้าวลงด้วย เกมกวนตีนดิ มึงจะกระโดดทำไม มึงจะกระโดดทำไม มึงลงไปลงไปข้ามรั้วไปเลยข้ามรั้วไป ข้ามรั้วไป ไปหลังแล้วถอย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  อุ้ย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 ลงไปกูให้ลงไปไงลงไปนั่นแหละโอ้ โคตรซาดิสอะโอ้โหมึงขาดเป็นตัวเลยไปไปไป โอ้โหกูบินได้ จะออกไปแตะขอบฟ้า ฮึด อ้าว เฮ้ยมึงขึ้นมาเด้อ้าว เฮ้ย ได้ไงวะ นี่ <laughs> กูส่งคอมันเหรอเนี่ย มึงออกไปมึงกลับไปหลุมเดิมเลยออกไปออกไปมึงข้ามเลยโอ๊ย โอ้ ตีนขาได้ด้วย โอ้ย กระโดดขึ้นโดดโดด ปุ๊บอ้าว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตุ๊บ ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเฮ้ยอย่าไม่ตายเฮ้ย นี่โอ้ มึงจะมาตีหัวกูนี่นะมงแขนแม่ง เอามือมึงออกไปมือมึงเหม็นเฮ้ยลงไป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 เอากูไปช่วยมันอีก ลงมาลงมาลงมา <laughs> ชนะเย่ ขอเล่นท่าจักจักโอ้ยบินแล้ว <laughs> ทำได้ไงวะ โอ้ยผักคือขี้โกงนี่หว่าอ้าว เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มึงตายมึงตายเฮ้ย ตรงนี้แหละครั้งนี้แหละมึงบินไป ออกไปออกไป เฮ้ยเฮ้ยออกไป ว้าตายค่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยงุนหงิดแล้วงุนหงิดแล้ว กระโดดเตะเหยียบเขานี่แน่โอ้ดมตีนดมไหมหอมไหมตีนเนี่ยเด็ด เอาใหม่เอาใหม่มาเล่นท่ามาเล่นท่า โอ้ยนี่เนี่ยกระแทกแม่งนะเอ้ยอ้าว ทำไรเนี่ยมึง จะออกไปแตะคอฟ้า เฮ้ยให้กูจับหัวด้วย เดี๋ยวกูล่วงคนเดียว เฮ้ยมึงอย่าดันกูมึงอย่าดันกูขึ้น เพราะงั้นคราวเนี้ยมึงขึ้นไป เฮ้ยอย่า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  มึงออกไปเลยลงไปกูบอกให้ลงไปไงขึ้น เฮ้ยเฮ้ยลงไปดิ บอกให้ลงไป ลงไป ลงไปมงแม่ง เย่มันตายก่อน มาใหม่มาใหม่ อ้าวอ้าวอ้าว ลายซิกแพคเยอะ มึงยังอ้าวอ้าว ตายกันอีกอะ ปอก ทำไมมันต่อยมวยกันอย่างนี้ มึงยังจะไปพิงกำแพงได้อีกโอ้ย ไปออกไปไม่ต้องมายุ่งโอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งเอ้ยแน่แน่ จูบปากหน่อยปึ๊บ ไปแล้วมา จะบินไปไหนอีกจะกระบินไปไหนอีกเอ้ย มึงจะไป มึงอยากไปอยากทำให้ความฝันของพี่ตูนเป็นจริงใช่ไหม เดี๋ยวมึงได้จะออกไปแตะขอบฟ้าแน่ ขึ้นไปเด้ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป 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 เฮ้ยโอ้ยออกไปขึ้นไปดิวะขึ้นไปโอ้ยมึงขึ้นไปดิเฮ้ย อ้าว เขาสุดเหรอมึง บอกให้ขึ้นไปไงรอบเมื่อกี้ไม่ยอมขึ้นหรอกขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยขึ้นไปไงขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยกระแทกโอ้ยอย่าอย่าอย่านาน เริ่มรู้เทคนิคการชนะแล้วเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้ชนะ ไม่แน่เป็นไงเป็นไงมาถึงก็ชนะ ย่อตัวลงนี่แน่อัปเปอร์คัตขึ้นย่อตัวอัปเปอร์คัตขึ้นย่อตัวลงอัปเปอร์คัตโอ้ยยัง มึงโอ้ย โอ้ยหนักชิบหายเลยตัวแม่ง มามึงโอ้ยอัปเปอร์คัตบ้างแล้วไม่นะมึง ย่อตัวไม่แน่ย่อตัวไม่แน่ย่อตัว แทงเขาศอกมันโอ้ย ดันกูมาทำไม ออกไป ต่อยต่อยต่อยท้อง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  เดี๋ยวกูก็จับมึงเหวี่ยงต่อหรอกเอ้ยขึ้นมาโดดขึ้นมาเลย โดดขึ้นมาโดดขึ้นมาโดดขึ้นมา ตายฮะ มันเป็นเกมอะไรวะเนี่ยคลิปนี้ก็มารีวิวเล่นๆนะเพราะเวลามันว่างไง นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิป